สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับเกม Plants vs Zombies 2 นั่นเองครับ วันนี้เราถึงเลเวลที่ 5 กันแล้วดูดิ วันนี้กระดานสัตว์เช่นเคย วันนี้ก็เกมนี้ก็ให้เราต่อสู้บอสนะ ถ้าเกิดว่าดูนะ ถ้าเกิดว่าเราต่อสู้เสร็จเราก็จะไปด่านที่คาวบอยเลย นี่ยุคคาวบอย ผมจะได้แค่ถึงนาทีเลยสาบาน นั้นลองมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ รีเซ็ตก่อน เฮ้ย นี่หายไปไหนหมด นี่ไง ซัมบอร์ดมาแล้ว มาเลยแล้วเราน่าทำหน้าที่ก็คือ เรานะครับผมต่อสู้กับบอสนะครับ อุ้ยเดี๋ยวนะใช้แค่ตัวเองเหรอ ใช้ซิลิบอมไป มาดิมานี่นะ ไม่กลัวหรอกเว้ย ไม่กลัวเรื่องเฮ้ย โอ้โห ขออนุญาตเป็นขอให้มีเสียงเพลงในเกมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็ยังมีเสียงเพลงประกอบในคลิปนะครับ เฮ้ย เยอะเกิน เกินไป สวยสวยสวย สวย เพราะว่าจะตายเพราะอาจจะไม่เกินนะ เอ้ยเอาลูกนี่ มาเลยมาเลย นี่แน่เอานี่ นี่แน่ นี่ไง เนี่ยผมระเบิดมันระดับเทพ พูดเลย รู้สึกว่าผมว่า ยิงเข้ามาเยอะ อ้าวฆ่าซอมบี้ด้วยตัวเองเฉยเลย หมายความว่ายังไง ซอมบี้วิ่งยิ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 งทำอะไรกับคำพูดของฉันฉันอุตส่าห์ปลูกมานาน ยังมีเชิญซอมบี้อีก มาเลยมาเลยมามาออก ขอพูดอะไรหน่อยครับ สำหรับคนที่ดูมาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบน้อยมากเลยผมไม่ค่อยชอบเลย อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับเฮ้ยดูเหมือนว่าเราชนะแล้วดูดิ โหเราได้ถ้วยรางวัลเป็นรูปซอมบี้นะ อุ้ยเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าจะชนะหนี น่าจะไปกลับไปสร้างยุคหนึ่งแล้วมั้ง ดูดิเห็นไหมเรามันหนีเลย แย่ชะมัดเลย แย่จริงๆดูเหมือนว่าเราสามารถชนะบอสได้ ดูหืม เลเวล26แล้ว ผมจะเล่นเกมแบบนี้ตลอดเลยครับผม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ อธิบายคลิปยังไงหรือจะโพสยังไงนะครับผม นี่ตัวยุคคาวบอยยุคใหม่ ดูเหมือนว่าทำให้ชินเนี่ยจะพาเราไปที่ยุคคาวบอย โอ้ยดูว่าเราจะมีสอนกันเล่นด้วยแบบนี่แม่ขยับหลังเลื่อน ไม่ว่าซอมบี้จะอยู่ทางไหนให้เรายิงให้ถูกต้องเนี่ยดูดิยิงไป ผมรู้สึกว่าแต่ละคลิปเนี่ยมันแบบใช้เวลานานมากแต่ที่ผมอยู่ห้องแบบเงียบๆเลยนะครับผม เดี๋ยวดูดิเอาพืชอะไรดี นึกก่อน เอาเชอรี่บอมไปด้วย เอาอะไรดีนะ ที่มันสามารถชนะยุคคาวบอยได้เอานี่ละกัน รับรองว่าผมต้องชนะ แต่ผมก็ยังนึกคอนเทนต์ไม่ออกนะ ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถนึกคอนเทนต์ไม่ออกจริงๆ ถ้าเกิดว่าซอมบี้เนี่ยมันมาไม่ได้มาทางนี้นะก็ลองเลื่อนไปแบบต้องแบ่งที่นะครับผม เดี๋ยว เฮ้ยเราเอาริปเปอร์ไอ สองมีสองกระสุนเอามาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมมันน่ากลัวนะ เฮ้ยมันเริ่มมาแล้วนะครับท่านผู้ชม มันมาจริงๆมันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่รู้สึกว่าเร็วแต่ว่าเลเวลแบบเล่นง่ายจริงๆ ซอมบี้กระหายสมอง ซอมบี้ต้องการสมอง <laughs> อย่าไปนี่ผมว่าอย่าไปล้อเลียนเลย ที่ผมพูดมาเนี่ยแบบ เป็นความรู้สึกนะครับ แต่ว่าอย่าอัดซับนะ เฮ้ยมันมาแล้วอะครับท่านผู้ชม นี่ไหมอุ้ยเดี๋ยวนะทำไมธงชาติคาวบอยมันแบบเหมือนธงชาติเหมือนธงชาติคล้ายๆแบบ ธงชาติแบบของชิลีประเทศชิลีนะครับผม มันก็คล้ายกันอะ เฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้ยังแช่แข็งอยู่เมื่อไหร่จะตาย วางพื้นเล่นๆก่อน เอ้ยตายสักที เราไปเอาพืชมาใหม่เลย ถึงแม้ว่าผม ไม่ค่อยลงตรงเวลานะ ไม่ค่อยลงแบบตรงเวลาหรือไม่ตรงวันผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมสัญญาผมต้องรีบตัดต่อให้เร็วกว่านี้นะครับ เฮ้ยมีซอมบี้แบบจำได้มีระเบิดด้วยโอ้โหเกิน แต่ต้องชนะเกมนี้ให้ได้ เล่นทุกวันเลย เวลาผมนึกของที่บอกผมก็จะเล่นเกมนี้ตลอด ผมมีเกมแค่นี้นะครับ เฮ้ยเริ่มมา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  นี่วางลังเลือดไป เอาวางตรงไหนดีเนี่ยอ๋องั้นวางตรงนี้แล้วกัน เผื่อว่าแบบซอมบี้จำมันก็จะโดดตรงข้างหลังนะ ตอนแบบว่าเอ้ยนี่ไงมันมาแล้ว นี่ไงแบบวิธีง่ายๆก็คือ นี่ใช้น้ำแข็งตรงไอตัวนี้นะครับผมแบบไม่สามารถ มีแบบน้ำแข็งมันก็จะดับเลย แล้วก็ไม่สามารถกินพืชข้างหลังได้ มันง่ายนะบางคนอาจจะเคยเล่นนะแต่ว่าบางคน ยังไม่เคยเล่นมอดนี้นะ นี่ใช้เชอรี่บอมไปซะ มาสิ นี่เหรอซอมบี้นะชนะผู้เล่นได้งั้นเหรอไม่ทางหรอก นี่บอกไว้ก่อนเลยผู้เล่นนี่ชนะตลอดเวลา นี่ไงโอ้โหอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมันกระโดดมาแล้ว ปะโถเอ้ยอยู่ไหนมากินนี่นะเห็นไหมโอ้เชื่อผมหรือยังนะทีเนี้ย โอเคเชื่อก็เชื่อนะ ตายสิเว้ย ยังคุยอีกเหรอเฮ้ยได้ของขวัญ ดูสิเราจะได้อะไร โอ้ ได้ชุดไอ้หมวกไอ้แบบสปริงโอ้โหหมวกอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมีซอมบี้ดนตรีมาแล้วเหรอเลเวล3เนี่ย เฮ้ยดีดีดี ถ้าเกิดว่ามีซอมบี้แบบเปียโนมาเมื่อไหร่ก็ ซอมบี้ตัวนั้นทุกตัวก็จะเต้นเลยเอาดิโอ้ยสุดยอด เอาอะไรดีนี่เอาหนามไป โอเคมาแล้วซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้วมาแล้ว มาสิมาสิ ยิงไปยิงไปยิงไปนี่เอาเนยไป นี่โยนใส่มันเลย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยววางผิดวางผิดวางผิด เราต้องใช้ข้าวโพด นั่นไงเพลงมาเลยเพลงมาเลย เดี๋ยวถ้าซอมบี้เต้นนะมันก็จะมีก็จะอยู่ฝ่ายหนึ่ง โอ้โหดูนี่ไงมันเต้นมันเต้นแล้วมันเต้นแล้ว มันเต้นแล้วมันเต้นแล้ว นี่ไหนไม่เต้นหลบ นี่เปียโนหัวแตก เปียโนของคาวบอย นี่พลังเนยออกไปกินซะ มามามาเฮ้ยเอาดิ ผมรู้สึกว่าแบบซอมบี้มันขู่เนี่ย มันแบบมัน ซอมบี้แต่ละยุคมันไม่ค่อยขู่ไม่ค่อยเหมือนกันนะ เอาจริงแบบเวลาขู่แบบไม่เหมือนกันนะ ตายสิตายตาย มีเพื่อนช่วยละ ตายหรือยังโอ้โห ตายแป๊บ อุ๊ยอะไรอ่ะ มันเหมือนไอ้ที่อะไรสักอย่างอะคาวบอยอะ ดูสิ โอ้ อะไรเมื่อกี้เนี่ย อะไรอันนี้เอาเป็นว่าผม เล่นถึง25ถึงเลเวล4นะนี่เลย ไปเลยกันเลย นี่ไงมันบอกมาแล้ว ความเร็วกว่านี้อีก รู้สึกว่าจะด่านเล่นยากเหลือเกิน เฮ้ยมันเดินมา แบบ มันต้องลงเพื่อนทีละตัวทีละตัวแล้วก็มีเพื่อนช่วยเหลือก็จะมาช่วย เฮ้ยสวยแล้วไงระวังตรงเนี้ย แต่ต้องยิงแบบนี้นี่ยิงคนละฝั่ง ประมาณนี้นี่ อย่าให้มันโอ้ยรู้สึกว่าเดินเร็วด้วยอ่ะ เฮ้ยมันไม่ตาย นี่ไงตายละ ฮ่าฮ่าแต่ต้องมองตรงนี้ว่าซอมบี้อยู่ทางไหน นะครับผมเราต้องยิงให้ถูก ถ้ายิงไม่ถูกก็ตายเหมือนเดิม ต้องไปช่วยอย่างนี้ก่อน นั่นไงกระโดดมาแล้วอ้าวตายก่อน โอ้โหกระโดดยังไงมันแบบตายวะ มาเลย อยู่คนละฝั่งเลยนะ แต่ก็ในแบบนี้ก็สวยสิ อุ้ย มาเดี๋ยว ทิ้งพื้นนี่ไป แล้ววันนี้จะทำยังไงดีอ่ะตรงเนี้ย เดี๋ยวเราต้องไปจัดการนี่ก่อน เดี๋ยวเราทิ้งพืชไปแล้วอ่ะ เฮ้ย นี่คนละฝั่งข้างหน้าข้างหลัง เวลาจะทำเข้มมันต้องมีแสดงออก ไม่รู้จะอายทำไม ยิงมา รู้สึกว่าเริ่มเป็นฝูงแล้วอะ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยฝั่งนี้ก่อน ถ้าว่ามาช่วยกันอะผมก็นะผมรู้สึกว่าแบบช่วยกันแบบตายเร็วมาก นะครับผม เฮ้ยสวิตช์ถังมาเหรอ มันต้องแบบร่วมมือกัน มาร่วมมือกันเร็ว ใช้สีพืชนี่แหละ ร่วมมือ แต่ถ้าเกิดว่าแบบใช้พืชร่วมกันก็แบบว่าแบบตายอีกนะเฮ้ยอย่ากินอย่ากิน เฮ้ยบังอาจจะกินพืชเราเหรอ เฮ้ยสวยสิ มามามา เฮ้ย แบบตายแบบไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับผม เฮ้ยเอาจริง สุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวมองตรงไหนดีนี่แล้วกัน เฮ้ย ผมรู้สึกว่า damage เนี่ยโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยเอาเรื่อง <laughs> มันเป็นคำติดปากไง อ่าฮะเริ่มเป็นฝูงแล้ว นั่นเพลงมา เพลงมา นี่ไงโผล่มาแล้วเป็นไง โอ้โห เฮ้ยอีกนิดเดียวเฮ้ย เฮ้ยได้ถั่วอะไรเนี่ย ชิลลี่บีนโอ้โห เอาเป็นว่าผมขอ เล่นเกมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเดี๋ยวบอกคอมเมนต์ได้เลยนะครับคอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อก็บอกคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะกลับมาเล่นนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ